สวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็พาทุกท่านมาฝึกซ้อมนกเขาใหญ่นะครับผมสภาพไม้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็เป็นลานโล่งนะครับผมไปที่อื่นที่ไกลไม่ได้นะครับผม วันนี้ผมเอาเป็นเจ้าพรีเมียมนะครับผมมาฝึกซ้อมหาเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์แถวบ้านนะครับ ก็ช่วงนี้อย่างที่เห็นกันนะครับผมใส่คลิปใส่แมสใส่อะไรปิดปาก นะครับผมก็เดินทางไปยากนะครับไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นก็ ชาวบ้านเขากลัวนะครับผม ว่าเอ๊ะมีคนแปลกหน้ามาเอาเชื้อเอาอะไรมาแพร่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ในการสู้กับ โรคร้ายนะครับผมเดี๋ยวก็ ขอให้ภาวนาได้ผ่านไปสำหรับท่านใดที่เดินทาง กลับบ้านไปเขาดาวปีใหม่ นะครับผมไปเขาดาวไปเลี้ยงฉลองส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยปลอดภัยเนาะวันนี้ผมมากับอาจารย์ชัยครับผมนี่
สวัสดีครับ
ครับไม่ได้เจอกันนาน
อาจารย์ชัยคนเดิมครับผมม่วนไง่กรุ๊บ
เว้าไทยเว้าไทยเขาให้เว้าไทยเด้อ
วันนี้มาเว้าไทยครับเว้าไทย
ต้องเว้าไทยวันนี้อาจารย์ชัยเอาเป็นตัวไหนมาเอ่ย
เอาบักสวดมาครับบักสวด
บักสวดนะครับผมเจ้าสวดนะครับผมสวดมนต์สวดยับเลยมันว่า เรามาดูขอดูตัวเจ้าสวดหน่อย
บักสวด
หน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับผมหน้าตาของเจ้าสวด เบอร์หนึ่งเหรอนี่
เบอร์สองครับเบอร์สอง
ยังสู่เพชรโทมาได้วันเถอะ
ครับ
เพชรโทนี่คักกว่านี้อีก
เบอร์โทรนกเขาเกมครับ
อ๋อ
เขาเกม
อ่ะ เป็นจังไหนไปมาตั้งนานเนี่ยมาหายหน้าหายตาไป FC แฟนคลับถามหาไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
ช่วงนี้พักตัวครับ พักตัว
ทักตัวกักตัวบ่เป็นโควิดบ่เจ้า
กักโตครับ เปล่าครับเปล่า
เสียมวนไงกุบ
ช่วงนี้ผม
อ่ะ
ไม่ค่อยได้ออกซ้อมครับ พักผ่อน
ครับคน
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคครับผมวันนี้
ผ่อน
มาโอเคครับผมวันนี้เรากับ อาจารย์ชัยนะครับผมก็มากันสองคนนะครับผมขี่มอไซค์มานะครับผม
พอ
นกบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่า นกมันจะมาลงหากินหาอะไรนะครับผมมันตรงนี้มันจะเป็นดินเอียดเค็มๆหน่อยนะครับผม ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะครับผม ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผม เป็นแถวชานเมืองนะครับ ก็ยังเป็นแถวชานเมืองอยู่ยังออกนอกต่างจังหวัดไม่ได้แต่ตรงนี้มันสภาพมันโอเคนะครับผมพ
พอได้จวดอยู่ครับ
อได้จวดพอได้แก้อยู่เนาะ
พอได้จวดอยู่ เพิ่งมาถึงครับหมายนี้เพิ่งมาถึง พอได้จวดอยู่
เห็นเป็นยังไงมีนกบินไหม
มีแววอยู่ครับมีแววอยู่ว่าจะได้กำขาอยู่ครับวันนี้ ว่าจะได้กำขาอยู่
ก็มาลุ้นกันเนาะครับเนาะพี่น้องว่าจะ
ก็มาลุ้นกันว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้ เอามา3ต่อ
สองต่อผมเอา ส่วนผมเอาเป็นเจ้าพรีเมียมนะครับผมเอาเป็นเจ้าพรีเมียมมาฝึก
ฝากบอกพี่น้องด้วยว่าสิงห์นองตอนนี้เป็นไง
อ๋อสิงห์นองก็เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมสิงห์นอง ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีขึ้นมาแต่ว่ายังออดๆแอดๆนะครับผมก็ต้องรอ
กำลังรักษากันอยู่
กำลังรักษากันอยู่ เมื่อวานก็มีขันแล้วนะครับผม ขันได้ก็แสดงว่าน่าจะไม่ตายนะครับผมแต่ว่าสภาพร่างกายก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าเขาขันแล้วล่ะ เมื่อวานเขาขันเรียกอยู่ชุดหนึ่งเลยนะครับผมแต่เสียงเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่า โครงสร้างโครงจมูกโครงอะไรเขามัน โดนสิวขึ้นแล้วก็ลุกลามไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็สำหรับท่านที่กดเข้ามารับชมใหม่ นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผมด้านขวามือด้านล่างของท่านปุ่มสีแดงๆนะครับผมคำว่ากดติดตามถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็หนึ่งปลายนิ้วของท่านคือหนึ่งกำลังใจนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ นะครับผมเป็นศิลปะนะครับผมเป็นเกมกีฬาอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาถ่ายอาจารย์ชัยไปดูขึ้นนกก่อนไปเราอาจารย์
ครับผม
เดินหน้าไปครับผมเดี๋ยวผมค่อยขึ้น เงียบนะครับผมมาถึงหมายนี่ตอนนี้เรา
ตอนนี้ก็ประมาณ
10 โมงได้ไหม
ได้ครับ
10 โมงครับผมประมาณ 10 นาฬิกาตอนเช้าเนาะ
ครับ
นี่ครับผม
จวดอยู่นั่นครับนกป่า
โอ้
จวดอยู่ เสียง
ไอ้ไม้นี่คือบ่ให้ผมใส่ซะ เฟดไม้เป็นตัวโตได้นี่ ก็ไม้ก็รกอยู่นะครับผม
นั่น
ต้นไหน นี่นะครับผมนี่ต้นนี้นะฮะ โอ้ เห็นไหมครับผมสภาพไม้ก็อย่างที่ว่านะลมมานิดนึงนะครับ ตรงนู้นจะเป็น หมู่บ้านนะครับผม ทางด้านนู้นจะเป็นหมู่บ้าน นะฮะ ตอนนี้อาจารย์ชัยกำลังเดินทางฝั่งนี้เป็นโรงงานตรงนี้เป็นลานโล่งนะครับ ลานโล่ง ไปเดี๋ยวตามไปดูอาจารย์ชัยขึ้นนกครับ โอ้เป็นแต่มีมิมครับวะ นี่นะครับผมเราก็มาถึงที่ อาจารย์ชัยจะขึ้นแล้วนะครับ เป็นไง ทั้งมิมไหม ฮะ
เดี๋ยวแต่งข้อนก่อน
แต่งอยู่ป่ะ
แต่งให้ใส่งาน
เอาไอ้สองทางเหรอ
แต่งข้อนก่อนยังไง
นี่เด้ใส่ปลายนี่ นี่ว่างผาดลงหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราดู อาจารย์ชัยนะครับผม
เหรอ เอาหน่อยก็ดี
อ่ะ โอเคครับผมโอเคตอนนี้อาจารย์ชัยก็แต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะเอาขึ้นนี้น้อยเนาะ
ครับผม นี่ครับค้อนสวยครับ
เว้าไทยเว้าไทยเขาให้เว้าไทยทุกวันเนี้ย
ค้อนสวยครับ
เว้าไทยพี่น้องจะได้ฟังรู้เรื่อง
บ้านผมเขาเรียกค้อนงาม ครับ ก็เป็นการสำเร็จครับผม
เป็นยังไงเป็นตะหมานบ่ มื้อนี้จับแต้มกันบ่เฮา
วันนี้
ผู้ใดได้แต้มแรก แน่
ว่าจะ คิดว่าจะได้กำขาแน่นอนครับสำหรับบักสวด
เอาแล้วครับผมเจ้าสวดจัดแล้วนะฮะขันแล้วไม่ใช่จัด ปากเบาจริงๆแน่ อย่าฟ้าเอาเปรียบกันแล้วแม่ <laughs> ห่วย ไปครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะ ไปต่อนะครับเอาไปขึ้นนะฮะ เดี๋ยวให้อาจารย์ชัยเป็นตากล้องให้ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้ก็ถึงตาผมแล้วนะครับผมเป็นเจ้าพรีเมียมเนาะ เจ้าพรีเมียมตามมาครับ โอ้คือหกเถอะละไอ้
โอ้ยหกยังไงโกงใส่หรอนะ
ยังวะ
โกงใส่ นกเขาห่ม
เดี๋ยวนะ โอ้ถือว่าได้ใช้ตำๆนี่บอกว่า
ข้อน้ำตำเห็นบ่นั่น นี่
ยังว่าเนาะ
มันโกงให้แล้วนั่น เขามากับตุ้มแล้วล่ะ
โอ้
เนี่ยมันก็ดับว่ะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยังดับไปมันเป็นทัชสกรีน
ข้อนั่นเหรอ แม่นแล้ว แต่งนะข้องามเลย
นกเอียง
นก
เดี๋ยว
โมเมน นกไอ้เขาเอิ้นนกหยังวะ นกไอ้ สบ้านกกระบ้า นกกระบ้า
มาโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำก่อนครับผมนี่ ดูหน้าตาอ๋อ เจ้าอันนี้ นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละครับผม เจ้าพรีเมียมครับ เติมน้ำกันก่อน เดี๋ยวค่อยจวด พรีเมียมอยากทายขนมาอยากแซมมา ก็ไม่พรางนะครับผมไม่แซมนะฮะ ก็จะวัดกันอย่างนี้เลยครับผมสำหรับเจ้าพรีเมียมนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ผมไม่พรางนะครับผมเวลานกป่า ซึ่งมันเป็นนกใหม่นะครับผมเวลานกป่าเห็นตัวนก ต่อเรามันจะเข้าร่วมง่ายนะฮะ ถ้านกฝึกเราอย่างเงี้ยขันนะครับผม แล้วก็นกป่าก็จะเห็นตัว แล้วก็จะเข้าร่วมต้นง่ายนะครับผม มันก็แล้วแต่เทคนิคใครมันนะฮะ
เอา รีบมาขึ้นรีบมาขึ้นบักสวนจวดแล้ว
แต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันครับผม ถามว่าแซมทึบก็ดีนะครับผม ไม่แซมก็ดีแซมก็ดีถ้าไม่แซมก็อันตรายนะครับผมกับเหยี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะฮะ ไปดิ้นดิ้นหน่อยครับผมพรีเมียม ผมไปยังไงเลยเนาะพี่น้องครับวันนี้เนาะ ยังไงเลย แม่นวะเนาะลั่นถนนนั่นกูว่าเลยตัว
บ่แต่งรางก่อนนะ แต่งรางทางเขาก่อน เออ
น้ำเลยสิหักเบิด
นั่นละ
เฮ้ยน้ำเลยสิเหี้ยเบิด โอ้ลำบากเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็จานวิกำลังบูป่าอยู่นะครับบูป่า กำลังหาคอนวางอยู่นะครับ วางไอ้พะเนียด ต้นไม้ก็ต่ำครับ ต้นไม้เตี้ยเนาะต้นไม้มันเตี้ย ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับโอเค คอนสวยครับคอนสวย สวยมากคอน
มันจิตกถือกันนั่นบ่วะ
บ่ถึก บ่ถือบ่ถือ
เอาเนาะ เอา
บ่ได้ดอกเขามาก็เหยียบ
ก็โอเคครับผมทุกคน
เขามาก็ตุ้มเลย ครับ ตอนนี้ก็เป็นการสำเร็จครับ ไม้แรกคอนแรกครับ ว่าจะเข้าร่วมหรือเปล่า
ก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นเจ้าพรีเมียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวผมให้ดูครับผม นี่นะครับ
ไปหาที่แอบครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แอบนะครับผมไปหาที่แอบที่หลบที่ซ่อนนะครับผม เราค่อยฟังเสียงเอานะครับผมว่า มีนกป่าเข้าร่วมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับหรือว่าจะมีเหลวมีกระปูดหรือเปล่านะครับผม ก็สภาพไม้แบบนี้ มันก็ไม่แน่นะครับผม รอติดตามครับผมทุกท่านครับ มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้าพรีเมียมกันเห็นมันเรียกแล้วก็ เงียบๆไป ฮะไปแล้ว โอ้ ไปแล้วคุณบินลัดกันไปอีก ออกไปแล้วนะครับ วายุเงียบๆไปสงสัยจะได้ง่าย ย้ายครับผมหาตัวใหม่ฮะ นั่งเฝ้ากันอยู่ อ่ะก็โอเคนะครับผม ก็โอเคนะครับผมตอนนี้เรา ก็ไม้นี้ก็ไม่ได้ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ไม้นี้มันเป็นยังไง
นกมันเข้าหมู่บ้านหมดแล้วครับ
เงียบเนาะเข้ามาก็ไม่สู้นกต่อขันแตกเซลๆก็ไม่สู้เราก็ต้องย้ายหมายเนาะอาจารย์เนาะ
เงียบ ครับผม
ผมก็ใส่อีโม่งครับผมแดดฮ้อนเลยโอ้เหียดฮ้อนครับ เอาไว้ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมว่าวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะไปหมายใหม่นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ประมาณเที่ยงไว้เจอกันในหมายหน้าครับผมมาโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ เดินทางมาหมายที่สองก็เป็นสภาพหมายก็เหมือนเดิมครับผมก็เป็นที่โล่งที่อะไรอย่างนี้แหละครับผม ก็จะมาฝึกนกเนาะ เป็นไม้ที่สองครับผมกับการขึ้น ไม้ที่สองเพราะไม้ที่สองด้วยนะครับผม ก็อาจารย์ชัยก็อยู่ตรงนู้นนะฮะนู่น กำลัง หาเหลี่ยมหาลายอยู่นะครับ ก็ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะหาที่ขึ้นเดี๋ยวเราแบตผมตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยว รอดูกันเลยว่าจะหมานหรือไม่หมานหรือไม่หมานนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับผมว่าจะหมานหรือเปล่า จะหมานหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ มาโอเคครับผมทุกท่านครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมมืดค่ำแล้วนะฮะ สรุปแต้มวันนี้ก็แห้วทั้งสองคนเนาะอาจารย์ชัยเนาะ วันนี้แห้วครับผมนี่ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เอานกใหม่มาฝึกครับผมมีแต่เหนียวเหนียวตอนนี้เราอยู่ข้างทางนะครับผมข้างหลังก็เป็นป่ามะพร้าวนะฮะ อยู่ข้างทาง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับอาจารย์ชัย
ครับ
เดี๋ยวเป็นจังไหนแห้วไหมมาเนี่ย
แห้วครับ เหนียวสุดๆเลยครับ
<laughs>